จัดระบบให้มีการตรวจสอบครับ เพราะ พี ดี พี เอ ไม่ใช่ทำวันนี้แล้วจบวันนี้ พี ดี พี เอ คือทำแล้วก็ต้องอัปเดตเป็นระยะระยะครับ เพราะกฎหมายมันเปลี่ยนเรื่อยๆ ข้อมูลส่วนบุคคลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเหตุการณ์ละเมิดมันเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้ อ่ะ กฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลครับ ซึ่งกฎหมายเขามีการกำหนดข้อมูลไว้สองรูปแบบ รูปแบบหนึ่งคือข้อมูลส่วนบุคคลทั่วๆไปครับ ก็เป็นอะไรที่ใครได้รับรู้รับทราบเนาะ แล้วสามารถ เอ่อ ไม่ว่าทางตรงทางต้อทางอ้อมอ่ะ สามารถนึกถึงเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลได้ เช่นชื่อบัตรประชาชนที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้เป็นข้อมูลง่ายๆ ข้อมูลอีกประเภทหนึ่งคือข้อมูลที่กฎหมายเรียกว่า sensitive data ครับ คือข้อมูลอ่อนไหว ข้อมูลอ่อนไหวคืออะไร มันก็คือข้อมูลส่วนบุคคลประเภทหนึ่งนั่นแหละ ที่บางทีถ้าคนอื่นรู้ข้อมูลพวกนี้เกี่ยวกับเราและอาจจะมีความรู้สึกมีความ sensitive อะไรบางอย่างกับเราได้นิดๆหน่อยๆมากมากกว่าข้อมูลทั่วๆไป เช่นความคิดเห็นทางการเมืองแล้วกัน บางองค์กรบางคนก็จะมองว่าแบบเฮ้ยคนนั้นคิดไม่เหมือนฉันเอ่ออะไรประมาณเนี้ยก็เลยอันนี้คือความเชื่อทางการเมือง ซึ่งกฎหมายตัวนี้เขามองว่าเป็นเรื่องของ
อืม
sensitive data อย่างบางองค์กรเคยมีผมเคยเห็นพวกแบบใบสมัครงานเลยนะ เคยมีการเขียนเอ่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นว่าคุณเอ่อนับถือสถาบันพระมหากษัตริย์หรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในอยู่ในใบสมัครงาน
อืม
ซึ่งแบบถามว่ามีเงื่อนไขในนั้นในใบสมัครงานได้ไหมจริงๆมันไม่ผิดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้ากฎหมายตัวนี้ใช้บังคับขึ้นมาเมื่อไหร่ คุณจะเก็บข้อมูลตรงนั้นน่ะ คุณจะต้องมีมาตรการในการขอความยินยอมที่ชัดแจ้งกว่าเดิม มีมาตรการในการรักษาข้อมูลตรงนี้ไม่ให้มันหลุดรั่วยิ่งขึ้นกว่าเดิม ขอได้เหมือนเดิมนะ
อืม
แต่ว่ามีมาตรการมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ขอแล้วต้องเก็บด้วย ไม่ใช่สักแต่ว่าขอไป ถ้ารั่วทีนี้
ใช่ใช่ขอขอแล้วถ้ารั่วปุ๊บเนี่ยองค์กรนี่โดนหนักเลยครับ
เงี้ย อา โอเค เก็ตครับผม
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั่วๆไป ก็คือข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถสื่อไปถึงคนได้ ข้อมูลส่วนบุคคลเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
มันก็จะมีอย่างเมื่อกี้ตอนแรกบอกไปเนาะ มันจะมีสามปาร์ตี้หลักๆ คือรัฐ มีเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็มีองค์กรที่ไปเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่น แต่คราวนี้จะลงลึกไปกว่าเดิมครับ แยกเป็นสี่คนให้ชัดๆเลยว่ามันมีอะไรบ้าง คนแรกคือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลครับ
อืม
คือคนทุกคน เรื่องนี้อยากจะเอามาพูดถึงก็เพราะว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้ครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วควรจะต้องรู้ถึงสิทธิ์ของตัวเองด้วยว่ามีอะไรบ้าง ประเด็นก็คือเอ่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลน่ะอืมไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นพนักงานครับ ควรรู้เรื่องนี้ ต่อไปครับในมุมของเราที่อาอาจจะเป็นเรื่องของเป็น Marketing ในองค์กร หรือว่าเป็นตัวเจ้าของกิจการเองเลย จะต้องรู้เรื่องของสามคนนี้ครับ คนที่หนึ่งคือเรื่องของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ว่าเขาคือใครมีหน้าที่อะไรบ้าง องค์กรของฉันเป็นผู้ควบคุมหรือเปล่า คนที่สองครับคือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล คนคนนี้แตกต่างจากผู้ควบคุมอย่างไร ต้องมีเอกสารอะไรระหว่างกันแล้วบทบาทหน้าที่ของเขาคืออะไรบ้าง และคนที่สี่ครับคือเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อาจจะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินในชื่อของ ดี พี โอ เอ้ยองค์กรของฉันจะต้องมีการแต่งตั้ง ดี พี โอ หรือเปล่า ดี พี โอ ควรมีคุณสมบัติอะไร ควรมีหน้าที่อะไรบ้าง และเขาคนนั้นควรรู้เรื่องไหน อันนี้คือสี่เรื่องที่กฎหมายตัวนี้เขามีการพูดถึงครับ แล้วก็มีการแบ่งมีการกำหนดสิทธิหน้าที่เอาไว้ที่ไม่เหมือนกันเสียทีเดียวครับ โดยคนแรกครับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอ่ะจะมีสิทธิ์ค่อนข้างหลากหลายเลยเนาะ เพราะว่ากฎหมายตัวนี้ออกมาเพื่อคุ้มครองเจ้าของข้อมูลอยู่แล้วแหละ ว่าข้อมูลที่คนอื่นมาเก็บรวบรวมไป เขาจะเอาไปใช้นอกขอบวัตถุประสงค์ไม่ได้ เขาจะเอาไปใช้โดยที่กระทบสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้ โดยสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนาะก็มีสิทธิ์ในเรื่องของการได้รับแจ้งว่าตอนนี้กำลังจะถูกเก็บข้อมูล เรื่องพวกนี้มันจะไปปรากฏอยู่ในพวก privacy policy privacy notice ที่หลายๆองค์กรเริ่มมีการประกาศใช้ในเว็บไซต์ของเราแล้วว่าเฮ้ยองค์กรฉันกำลังปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะ เนี่ยฉันกำลังจะเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของคุณด้วยนะ
อืม
และเกี่ยวข้องกับอีกตัวหนึ่งครับ คือเรื่องของการขอความยินยอม หลายๆองค์กรก็จะมองว่าเฮ้ยเรื่องขอความยินยอมอ่ะมันมีความจำเป็น ถ้าได้รับความยินยอมแล้วก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ก็เลยทำเอกสารเรื่องขอความยินยอมหน่อย เหมือนแจ้งไกลๆว่าฉันกำลังจะเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเธออยู่นะ เธอต้องให้ความยินยอมฉันนิดนึง ซึ่งก็เดี๋ยวว่ากันครับว่าฐานความยินยอมเป็นเป็นฐานเดียวหรือเปล่าที่ทำได้ ต้องขอความยินยอมทุกกรณีหรือเปล่าอันเนาะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งต่อไปครับสิทธิ์ในการขอเข้าถึงข้อมูลของเราครับ คือถ้าใครเคยเก็บข้อมูลของเราเข้าไปครับ เราก็สามารถขอข้อมูลของเราอ่ะที่เฉพาะของเรานะ ไม่ได้ไปขอของคนอื่นเนาะเพราะแต่ละคนมีสิทธิ์แค่ของตัวเอง เราขอเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของเราได้ ต่อไปคือเรื่องของการโอนถ่ายข้อมูลครับ เราสามารถบอกคนที่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเราเอาไว้ครับ ว่าเฮ้ยตอนนี้ถ้าข้อมูลของคุณมันมีการเก็บเป็น digital file เป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ครับ ถ้าฉันอยากจะให้เธอโอนถ่ายข้อมูลของฉันอะไปอีกองค์กรหนึ่งเช่นแบบไปยังนายจ้างใหม่ของฉันนะ มันก็สามารถใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้ ข้อที่สี่ครับสิทธิ์ในการคัดค้านครับว่าเฮ้ยคุณกำลังจะใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของฉันไปโดยพลการนะฉันห้ามเธอใช้ใช้ไม่ได้
อืม
อันนี้ก็คุณก็ใช้สิทธิ์คัดค้านได้ ข้อที่ห้าก็คือเรื่องของสิทธิ์ในการลบหรือทำลายครับคือถ้ามันหมดความจำเป็นที่จะต้องใช้แล้วหรือว่ากรณีที่เราให้ความยินยอมครับแล้วเราแบบเปลี่ยนใจแล้วแหละเราไม่ให้ความยินยอมอ่ะเราบอกให้เขาลบหรือทำลายข้อมูลของเราได้นะแต่มันอาจจะไม่ได้ทุกกรณีมันต้องดูด้วยว่า ทางผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลน่ะเขามีกฎหมายอะไรรองรับหรือมีเหตุอะไรรองรับหรือเปล่าว่าจะปฏิเสธสิทธิ์ของเราข้อนี้บางอันได้ถ้าเขามีฐานทางกฎหมายรองรับ ข้อที่หกก็คือเรื่องของการเพิกถอนครับเคยให้ความยินยอมไว้วันนี้เปลี่ยนใจและไม่ให้ความยินยอมทำได้นะครับเจ้าของข้อมูลสามารถถอนความยินยอมเมื่อไหร่ก็ได้นะ
อืม
อืม นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งครับที่ฐานความยินยอมอ่ะ
ครับ
หลายๆคนพูดถึงแต่ว่ามันไม่ใช่ฐานที่ค่อนข้างมั่นคงสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลถอนเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ข้อที่หก
อืม
ข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ดครับก็เป็นสิทธิ์ในการระงับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลครับก็คือถ้ามันมีเหตุจำเป็นก็คือบอกให้เขาระงับการใช้ข้อมูลของเราไปมันจะคล้ายๆเรื่องของการคัดค้านการใช้นั่นแหละ และข้อสุดท้ายก็สิทธิ์ในการขอแก้ไขครับก็แก้ไขให้ถูกต้อง
อืม อื้อฮือ
ตามความเป็นจริงเช่นชื่อผิดชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนจากสมรสเป็นไม่สมรสอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถแก้ไขให้ถูกต้องได้อันนี้คือข้อมูลส่วนบุคคลเรื่องนี้อยากให้รู้ก็เพราะว่าอย่างที่บอกครับทุกคนควรรู้สิทธิ์ของเราพอกฎหมายมันใช้อ่ะวันหนึ่งถ้าบางทีเราไปใช้บริการที่ไหน
ครับ
มีการเก็บข้อมูลของเราไปอะไรเงี้ยครับถ้าเขาใช้โดยไม่ชอบเราจะได้ปกป้องสิทธิ์ของเราได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากบอกในฐานะที่ทุกคนเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล และต่อไปครับถ้าในส่วนของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลและเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับว่าถ้าเป็นฝั่งของผู้ประกอบการบ้างล่ะหรือฝั่ง
อืม
Marketing บ้างล่ะ เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องยังไงกับข้อมูลส่วนบุคคลบ้าง บุคคลที่จะพูดถึงก็คือจะเป็นเรื่องของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลครับคือเรื่องของ Data Controller Data Controller คือใคร คือบุคคลก็ได้ครับเป็นนิติบุคคลก็ได้ครับดูในรูปแบบขององค์กรนะ เช่นตอนนี้ฉันอยู่บริษัทฉันเป็นพนักงานในบริษัท A องค์กร องค์องค์กรคือบริษัท A นะครับคือ Data Controller พนักงานในองค์กรไม่ใช่ Data Controller นะเป็นแค่พนักงานของ ของ อ่าผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเท่านั้น แต่ถามว่าต้องปฏิบัติตามกฎหมายตัวนี้ไหมต้องเพราะว่า Data Controller หรือองค์กรของเรา มีความมีความจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามให้สอดคล้องกับ พี ดี พี เอ ถ้าพนักงานในองค์กรของเราไม่ปฏิบัติตามให้สอดคล้องกับ พี ดี พี เอ ส่งผลกระทบไปที่องค์กร หากส่งผลกระทบไปที่องค์กรปุ๊บเสร็จ องค์กรก็อาจจะมองว่าพนักงานคนนี้กระทำหน้าที่ไม่ถูกต้อง กระทำการให้นายจ้างได้รับความเสียหาย อาจจะกระทบถึงสิทธิ์ในเรื่องของกฎหมายตัวอื่นๆกับพนักงานรายนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆเรื่อง พี ดี พี เอ มันไม่ใช่เรื่องขององค์กรอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของทุกคนในองค์กรที่จะต้องเห็นภาพเดียวกันครับ อันนี้เป็นความยากอย่างหนึ่งเลยที่เมื่อกี้มีคำถามหลังไมค์มา
อืม
เราเคยบอกลูกค้าและให้สนใจเรื่อง พี ดี พี เอ แสดงและลูกค้าจะยังไม่ยังไม่ยังคิดว่ากฎหมายมันเลื่อนใช้บังคับไปอยู่ ยังไม่ได้ปรับยังไม่ยังไม่ได้วางแผนในการปรับตัวตรงนี้ครับ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วองค์กรยังไม่เห็นว่าวันหนึ่งถ้ามันเกิดการรั่ว เอ่อมันเกิดการหลุดรั่วของข้อมูลส่วนบุคคลของจากองค์กรของเขาน่ะเขาจะเจอผลกระทบอะไรบ้าง ถ้าวันหนึ่งเขารู้ว่าเรื่องพวกนี้มันกระทบถึงตัวเขาครับ เขาจะเริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น
อา ต้องต้องโดน
เนาะ
ต้องโดนฟ้อง ต้องโดนอะไรก่อน
เอาอย่างนี้แล้วกันครับ
อย่างงั้น นะ
คือคนส่วนใหญ่ก็จะมองเอาจริงๆทุกคนที่ทำธุรกิจครับ
ครับ
เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับกฎหมายทั้งนั้น จริงปะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาษีภาษีก็คือกฎหมาย
จริง
จดทะเบียนตั้งบริษัทก็คือเกี่ยวข้องกับกฎหมาย เกี่ยวกับเรื่องของการจดทะเบียนทำธุรกิจมีซื้อมาขายไปมีสัญญาจะซื้อจะขาย ก็เกี่ยวข้องกับซื้อก็เกี่ยวข้องกับกฎหมายเหมือนกันนะ แต่ประเด็นคือวันคนที่จะมองคนที่จะนึกถึงนักกฎหมายครับ มันบางทีอาจจะนึกถึงเมื่อเจอปัญหาอะไรบางอย่าง
ซวยเรียกง่ายๆคือ
อาจจะลักษณะเดียวกัน
ซวย เออ
อาจจะลักษณะเดียวกันก็ได้ครับ คือตอนนี้อาจจะยังไม่ยังไม่เจอเหตุกฎหมายมันเลื่อนใช้บังคับ
ครับ
รอดูก่อนว่าจะมีมาตรการอะไร
นั่นแหละ
ไม่อยากไม่อยาก invest ไปก่อน อันนี้เข้าใจได้นะ เพราะว่าการวางเรื่องนี้ทั้งระบบอ่ะมันจะต้อง
ผม อา
มันจะต้องใช้งบประมาณพอสมควร
ผมผมว่า
เราคงไม่มีใครอยากจะเอางบประมาณไปใช้แล้วเผอิญมันมันใช้แล้วมันไม่มันไม่ตอบโจทย์ที่กฎหมายกำหนดนะเนาะ
อาไม่ใช่มันไม่ได้เกิด <unintelligible> ถูก
นะเพราะฉะนั้นการรอก็ไม่ใช่เรื่องผิดครับอืมแต่ว่า
ผมว่าเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ย ครับ ผมว่าเรื่องเนี้ยมันเหมือน
ต้อง
มันเหมือนไอ้เนี่ย เหมือนประกันน่ะ
อ่าถูก
เหมือนประกันตรง เออ เหมือนประกันตรงที่ คือก่อนเราจะเจ็บป่วย เราไม่เคยนึกถึงประกันหรอก นึกออกเปล่า ไม่เคยนึกถึงการดูแลสุขภาพหรอก แต่พอเจ็บป่วยปุ๊บเสร็จ ทุกคนจะบ่นแบบ รู้งี้ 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 อย่างงั้นรู้นั้นอย่างงี้
อ่า
ฉะนั้น
ใช่ใช่ประมาณเดียว
บอกเลยจากประสบการณ์อย่ารอให้รู้งี้ครับ เออ คุณ คุณจ่ายไม่ใช้ดีกว่าคุณใช้
ใช่
คุณจะ ถึงเวลาจะใช้แล้วคุณไม่มีจ่ายเนี่ย ผมบอกเลยนะครับ
จริงครับผมบอกงี้แล้วกันครับเอ่อเวลาที่เกิดเหตุอะไรขึ้นมาแล้วแล้วค่อยนึกถึงทนายอ่ะบางทีมันต่อให้มีทนายเก่งแค่ไหนบางทีก็แก้ปัญหาไม่ได้นะบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่แก้ได้อ่ะ
เออ ๆอันนี้เข้าใจ
แฟร์ๆอย่างนี้ดีกว่าถ้าตรงไปตรงมาถ้าตรงไปตรงมาโอเคโอเคตามกฎหมาย
ถูกๆครับ จริง
นะโอเคนี่คือผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเป็นใครก็ได้นะถ้าเขาคนนั้นมีอำนาจในการตัดสินใจในการเก็บหรือไม่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่นแต่พูดตรงๆเหอะจริงๆทุกองค์กรเกี่ยวข้องกับการเก็บอยู่แล้วเพราะทุกองค์กรมีพนักงานถูกไหมครับ
อืม ถูก
ถ้าเวลาคุณมีพนักงานหน้าที่อันนึงของผู้ประกอบการคือต้องขึ้นประกันสังคมถูกไหมครับ คือถ้าขึ้นประกันสังคมหมายความว่าคุณต้องเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานคนนั้นนะ
อืม
เพื่อขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนให้กับพนักงาน นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วคุณเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานคุณแล้วแหละคนหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นคุณเป็น Data Controller แล้วแหละ แม้ว่ายังไม่ได้พูดในมุมลูกค้า พูดในมุมพนักงานเฉยๆในองค์กรคุณเองเนาะ
อืม
เลยเลยเกี่ยวข้องกับทุกองค์กรครับ ถ้าถ้าถ้าผมแนะนำนะ ส่วนใหญ่ผมก็จะบอกว่าทุกองค์กรเกี่ยวข้องกับ PDPA แหละ ถ้าคุณเก็บข้อมูลครับ
อืม อื้อฮือ
แล้วมาตรการและหน้าที่ของเขาคืออะไรบ้างครับ หลักๆเลยตามกฎหมายจะบอกไว้ห้าเรื่อง เรื่องแรกคือการกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยครับ เช่นเรื่องระบบ ไอ ที เมื่อกี้แหละ หลังบ้านคุณจะต้องค่อนข้างแน่นนิดนึง คือถ้าคุณไม่มีมาตรการอะไรเลย แล้วมาตรการพวกนั้นอ่ะ มันไม่ มันไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ มีความเสี่ยงว่าจะผิดหน้าที่และหน้าที่ข้อที่หนึ่ง หน้าที่ข้อที่สองครับ คือจะต้องมีการปกป้องป้องกันไม่ให้มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลไป ถ้าเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลไปก็จะต้องมีมาตรการรองรับด้วยว่าไอ้คนที่รับไปนั้นน่ะกำลังจะปฏิบัติตามกฎหมายตัวนี้ด้วยเหมือนกัน ข้อที่สามครับ ก็จะต้องมีการจัดระบบให้มีการตรวจสอบครับ เพราะ PDPA ไม่ใช่ทำวันนี้แล้วจบวันนี้ PDPA คือทำแล้วก็ต้องอัปเดตเป็นระยะระยะครับ เพราะกฎหมายมันเปลี่ยนเรื่อยๆ ข้อมูลส่วนบุคคลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเหตุการณ์ละเมิดมันเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้ามาตรการเหมือนเหมือนซอฟต์แวร์แล้วกัน วันนี้ซื้อซอฟต์แวร์มามีแอนตี้ไวรัสด้วย แอนตี้ไวรัส
อืม
ดีด้วย ประประเด็นคือสิ้นปีไม่ได้ต่อ ก็ก็ไวรัสไวรัสก็เข้าได้ถูกป่ะ อะไรประมาณเนี้ย
<chuckles>
ลักษณะคล้ายๆกัน
อืม ๆ ครับ
ต่อไปก็คือต่อไปก็คือเรื่องของการแจ้งเหตุการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลครับ คืออันนี้ก็เป็นหน้าที่หนึ่งอย่างยกตัวอย่างที่เมื่อกี้บางกอกแอร์เวย์เขาทำครับ คือเขาได้มีการแจ้งเหตุแล้วแหละ ให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบว่าเฮ้ยมันเกิดการหลุดรั่วของข้อมูลนะ มันเกิดการแฮ็กเอ่อมันมีเกิดเกิดการแบบเอ่อแฮ็กระบบของเขาเข้ามาอะไรเงี้ย อันนี้คือหน้าที่ที่เขาปฏิบัติตามข้อนี้อยู่นะ แม้ว่ากฎจะกฎหมายจะไม่ได้มีผลใช้บังคับณตอนนี้นะครับ ในส่วนนี้แต่ว่านี่คือมาตรการที่เขาเตรียมตัวไว้ก่อนแล้ว องค์กรใหญ่ๆ เตรียมความพร้อมไว้ไว้เรื่องนี้ไว้พอสมควรแล้วครับ แล้วก็ข้อห้าครับ คือถ้าเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่นอกราชอาณาจักรนะ แล้วแล้วจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายตัวนี้ก็ต้องมีการแต่งตั้งตัวแทนด้วย แต่ถ้าเป็นเป็นบริษัทที่อยู่ในประเทศไทยข้อนี้ก็อาจจะไม่ได้สำคัญสักเท่าไหร่ อันนี้คือหน้าที่หลักๆที่องค์กรจะต้องทำหน้านี้อยากจะสื่ออะไรครับ
อืม
หน้านี้อยากจะเน้นย้ำอีกอีกทีหนึ่งครับ ว่ามันไม่ใช่แค่การทำ policy ประกาศอยู่ในเว็บไซต์อย่างเดียวแล้วจบ